มาเล่าประสบการณ์ตรงที่สมัคร PR ด้วยตัวเองนะคะ โปรแกรม PR เนี่ยเป็น point based system ถ้าเราได้คะแนนยิ่งเยอะโอกาสที่เราจะได้ PR เนี่ยยิ่งสูง
แต่ว่าเนื่องจากเขารับคนทั่วโลกเลยไงข้อเสียคือคะแนนใช่การแข่งขันจะสูงมาก
การแข่งขันต้องสูงมาก มีเครื่องคิดเลข
ไปคำนวณเองได้เลยว่าเราตัวเราอะได้คะแนนเท่าไหร่
อืม
อันแรกเลยชื่อว่า Federal Skilled Worker หรือว่าเอฟ
ค่ะ
เอส ดับเบิลยู
อือฮึ
เราก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม PR ถึงได้ภายใน หนึ่ง ปีครึ่ง หนึ่ง ปีครึ่งนี่คือนับตั้งแต่ landing นะตั้งแต่
ตั้งแต่แบบวันแรกที่step มาถึงโตรอนโตเลย
<laughs>
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Channel ลากกันมาหนาวอีกแล้วนะคะ วันนี้เรากลับมาใน episode ที่มีสาระมากๆเลย ก็คือเราจะมาเล่าประสบการณ์ตรงที่สมัคร PR ด้วยตัวเองนะคะ แต่ก่อนที่จะเริ่มขอ disclaimer ไว้ก่อนว่าเราไม่ได้เป็นเอเจนซี่ไม่รับปรึกษา แล้วก็ขออนุญาตไม่รับตอบเกี่ยวกับคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับ PR นอกจากนี้นะคะ เพราะสิ่งที่เราจะเล่าในวันนี้คือสิ่งทั้งหมดที่เรารู้ เพราะว่าจาก research ที่ทำด้วยตัวเอง แล้วก็จากประสบการณ์ตรงที่พี่จีนกับพี่นนท์ไปสมัคร
ใช่
PR มานะคะ ก็เริ่มกันเลยละกัน ให้พี่จีนเริ่มเลย
อ่าโอเคโอเคสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นนะคะ หรือว่าศึกษา
อืม
PR ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีเนี่ย ก็จะแนะนำว่าให้ไปดูโปรแกรมที่ชื่อ Express Entry ก่อน
อืม
ทีเนี้ย Express Entry หรือ อี อี เนี่ยนะมันเป็นสายหลักของของทาง government เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นช่องทางที่เขารับเยอะที่สุด
อืม
แล้วก็เป็นช่องทางอ่าที่เร็วที่สุดด้วยอ่าเมื่อกี้เราไม่ได้mention
อืมเร็วที่สุด
อย่างหนึ่งคือเรื่องคะแนน
โปรแกรม PR เนี่ยเป็น point based system ก็คือเนื่องจากถ้าเราได้คะแนนยิ่งเยอะ โอกาสที่เราจะได้ PR เนี่ยยิ่งสูง แล้วคะแนน
อืม
ซี อาร์ เอส ตัวเนี้ยของเราจำนวนปริมาณที่ได้ก็คือขึ้นอยู่กับประสบการณ์การทำงานของเรา และระดับการศึกษาของเรา
อ่า
แล้วก็แบบพวกภาษาภาษาอังกฤษ
ใช่
ภาษาฝรั่งเศสเป็นต้น
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีแบบเกณฑ์ยิบย่อยอีกแบบหลายหลายจุดเลยอย่างเช่นแบบว่าเอ่อได้งานที่นี่ไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าประสบการณ์การทำงานมีประสบการณ์ของที่นี่ไหมหรือเรียนจบจากที่แคนาดาไหมอะไรพวกเนี้ยมันก็เป็นคะแนนที่แบบสามารถเพิ่มเข้าไปได้ทีเนี้ยตรงเนี้ยเราสามารถเข้าไปดูเองได้เลยไปคำนวณเองได้เลยว่าเราตัวเราอะได้คะแนนเท่าไหร่
อืม กี่ปีอะไรอย่างงี้ โอ้ อ๋อ อืม คือเว็บของรัฐบาลมีเครื่องคิดเลข
ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้องเว็บรัฐบาลที่นี่ใช่ทันสมัยค่ะก็ค่อนข้างจะมีข้อมูลครบแล้วก็มีอะไรที่ทำให้เราตามได้
โว้ วทำเองได้เลย อ่า <laughs> อ่า โอเค อืม
อ่าหาข้อมูลเองได้ค่ะเครื่องมือตัวนี้ชื่อว่า
อืม
ซี อาร์ เอส Calculator ไป search เอา
อืม โอเคได้
<laughs> ตรงๆเลย ซีอาร์
ได้
เอส Calculator
ทิ้งลิงก์ไว้ให้ค่ะ
อ่าก็ทีเนี้ยเราก็ไปนั่งเล่นเอ่อเครื่องมือดูแล้วก็ดูว่าคะแนนของเราอยู่ประมาณไหน
<laughs> โอเค
เสร็จแล้วทีเนี้ยเราลองมาดูว่าเฮ้ยโปรแกรมที่กำลังจะพูดถึงตรงเนี้ยเขามีเขามี draw draw คือการเหมือนกับว่าเลือกคนที่อยู่ใน pool
อืม
แล้วก็เลือกขึ้นมาว่าส่วนมากเขาก็จะเอาคนที่คะแนนสูงสูงสูงใน pool
อืม คือคะแนนเรายิ่งเยอะโอกาสที่เราจะได้รับเลือกก็คือยิ่งสูง
มา ถูกต้องถูกต้องทีเนี้ยสมมุติว่าเขา
โอเค
draw มา สี่ร้อยเก้าสิบ อย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเรามีคะแนน ห้าร้อย เราก็ได้แน่ๆ
อ่าโอเค
อ่าแต่ว่าถ้าเกิดสมมุติเราต่ำไปกว่านั้นก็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 จะต้องรอต่อไปอยู่ใน pool
โอเคเข้าใจแล้วแล้วก็คือแต่
อืม
category อย่างที่พี่จีนว่ามันมี พี อาร์ สมัครได้หลายแบบแต่ละแบบก็จะมีคะแนนที่เขาแบบเอ่อเลือกไม่เท่ากัน
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมอืม
ทีเนี้ยใน Express Entry เนี่ยมันก็มีอยู่หลายสายด้วยกัน แต่ว่าสายที่จะแนะนำหลักๆมีอยู่ สาม อย่าง
อืม
อันแรกเลยชื่อว่า Federal Skilled Worker หรือว่าเอฟ
ค่ะ
เอส ดับเบิลยู
อือฮึ
เน้นสำหรับรับคนทั่วโลกเลยอยู่ข้างนอกแคนาดาก็ได้
โอ้โอเค
อืมแต่ว่าเนื่องจากเขารับคนทั่วโลกเลยไง เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อเสียคือคะแนนใช่การแข่งขันจะสูงมาก
การแข่งขันต้องสูงมาก
แล้วก็คะแนนจะสูงมากด้วย
โอ้
เอฟ เอส ดับเบิลยู เนี่ยเขาก็จะเน้นสำหรับแรงงานทักษะสูง อย่างเช่นคนที่เป็นระดับ Management
อืมอืม
เป็น Consult หรือว่าแนว
อืม
ไอ ที โปรแกรมเมอร์ก็อยู่โซนนี้เหมือนกัน
โอ้โอเค
ซึ่งอันเนี้ยเอ่ออย่างที่บอกข้อดีคือเขารับทั่วโลก แต่ว่าข้อเสียก็คือคะแนนจะค่อนข้างสูงมาก
<laughs> ก็ข้อเสียก็คือรับทั่วโลก
ใช่ ข้อเสียก็คือรับทั่วโลกเหมือนกัน
<laughs> โอเค
รู้สึกคะแนนล่าสุดนี่น่าจะ สี่ร้อยเก้าสิบ อย่างต่ำ ต้องบอกว่า สี่ร้อยเก้าสิบ เนี่ยมันสูงประมาณไหน มันสูงประมาณที่ว่าคนทั่วไปเนี่ยปกตินะน่าจะต้องอายุไม่เกิน
อืม
สามสิบ เพราะว่าถ้าอายุเกิน
อืม
สามสิบ เนี่ยคะแนนจะลดลงไปเรื่อยๆ ปริญญาต้องอย่างน้อยโทขึ้นไป
อืม
ภาษาอังกฤษต้องเต็มหรือเกือบเต็ม
โอ้ว้าวนั่นคือสี่ร้อยเก้าสิบสำหรับคะแนน
เอ่อสี่ร้อยเก้าสิบ <laughs> โดยปกตินะ
ว้าวโอเคค่ะ
อ่า หรือว่าแบบว่ามีภาษาฝรั่งเศสเพิ่มเข้ามาด้วย
อื
หรืออาจจะมีงานอยู่ที่นี่มีคนคนสปอนเซอร์อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
ม โอโอเคเข้าใจ
อ่า ถึงจะได้ สี่ร้อยเก้าสิบ ได้ ก็ปกติก็คือสูงมาก
สูงมากสูงมากอืมอืม
อ่า จบโปรแกรมแรกละโปรแกรมถัดไปก็คือชื่อ
อืม
Federal Skill Trade
อืม
อ่า เอฟ เอส ที
อืม
อันเนี้ยต่างจากอันแรกตรงที่เขาจะเน้นสาย เขาเรียกสายอาชีวะ หรือว่าสายช่างหรือว่าสายวิชาชีพ
อืมก็คือแบบพวก electrician carpenter อะไรพวก่นี้โอเค
อาคือสายที่ต้องการ license หรือใบประกอบเป็นส่วนมากอืมอืมอืมก็จะมาเข้าสายนี้
อ่า โอเคค่ะ
ซึ่งเอ่อคะแนนก็น่าจะต่ำกว่าสายสายแรกอยู่พอสมควรอืม
อ๋อโอเค
เพราะว่าเขาเลือกมามันต้องมีใบใบ license เบียอะไรอีก
ใบประกอบอ่าอ่าอ่า
อืม อ่า
ยากกว่า
ใช่ ยากกว่า แต่ว่าบางคนก็อาจจะเข้าสายนี้ สายถัดไปก็คือ
อืม
Canadian Experience Class หรือว่าซี
อืม
อี ซี
ค่ะ
ส่วนตัวคิดว่าเป็นช่องทางที่มาแรง เพราะว่า
อ๋อ
เพราะว่า <laughs> เพราะว่าเพิ่งเปิดได้ไม่นานมาก ถ้าเทียบกับอีกสองสายข้างหน้า
แล้วถ้าให้แพรเดาก็คือ Canadian Experience คือต้องมีประสบการณ์ในแคนาดา
ถูกต้องชื่อมันบอกอย่างนั้นเลยอ่า
อ่านั่นเอง
ใช่ เพราะฉะนั้นเขาจะมองหาคนที่เงื่อนไขประมาณว่าเคยทำงานที่นี่แล้วหนึ่งน้อยหนึ่งปีเป็นต้นไป
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
หรือเรียนจบจากที่นี่ อะไรอย่างนั้น
อืมที่นี่ก็คือแคนาดา
ใช่แคนาดาใช่
โอเคก็คือต้องแบบไม่มาเรียนที่แคนาดาก็คือมีประสบการณ์การทำงานที่แคนาดา
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นหลายๆคนที่เลือกมาแคนาดาคือมามาเรียนก่อนมาเรียน diploma หรือมาเรียนเอ่อ college university จบแล้วได้ postgraduate work permit มีประสบการณ์การทำงานที่แคนาดาส่วนใหญ่แล้วก็คือจะมาสมัครสายนี้
อืม ใช่
อ่า
แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งที่ว่าดีที่สุดเลยก็คือคะแนนมันต่ำกว่าชาวบ้านด้วย
โว้
อ่า
วโอกาสก็จะที่ได้ก็จะสูงกว่า
ถูกต้องถูกต้องคือถ้าเกิดเราไปดูใน history ของเว็บรัฐบาลเขาก็จะบอกด้วยเหมือนกัน
โอ้ว้าว อืม
มี history ให้ดูเลยว่าเรา draw ไปโปรแกรมไหนเมื่อไหร่
อืม
ยังไง คะแนนเท่าไหร่
โอ้คือมีประวัติให้ดูด้วยว่าแต่ละรอบที่เขาดึงขึ้นมาเนี่ยคะแนนอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
อะไรเงี้ย ใช่ ถูกต้องแล้วทีเนี้ยถ้าเกิดเราดูย้อนหลังไปเรื่อยๆนะเราจะเห็นว่าแบบว่าช่วงเนี้ยคะแนนก็ยังสูงอยู่พอสมควร
ว้าว อืม
แต่ว่าเอ่อคะแนนที่แบบเริ่มต่ำลงมาอย่างเห็นชัดเจนเนี่ย
อืม
สี่ร้อยสาม มาจาก ซี อี ซี ก็คือ Canadian Experience Class
โอ้
อ่า
โอเคก็คือคะแนนอ่าเลเวลที่แบบถ้าเหนือจากคะแนนเนี้ยคือได้แน่ๆ
ใช่
คือสายเนี้ยอยู่ที่แค่สี่ร้อยสามถ้าเทียบกับสายแรกที่พี่จีนเล่าให้ฟังสี่ร้อยเก้าสิบนี่ต่างกันเยอะมากเลยนะ
ใช่ ถูกต้อง ถูกต้อง
โว้
ต่างกันเยอะมากเหมือนแบบ
อ๋อมีหน้าหลายคนก็เลยเลือกที่จะมา stream นี้คือมาเรียนก่อนแล้วก็มามีประสบการณ์ในแคนาดา
อืม ถูกถูก
ว้าว
แล้วอีกอย่างอย่าลืมนะคือพอเรามีประสบการณ์ทำงานที่นี่
อืม
แล้วก็เรียนหรือเรียนที่นี่มาอะไรเงี้ย
อืม
คะแนนส่วนตัวเราก็เพิ่มเข้าไปอีก
โอ้
อ่า เพราะฉะนั้นมันเลยเหมือนเราเพิ่มขึ้น แต่คะแนนที่เขารับอะต่ำลงไปอีก
อืม
อะไรเงี้ย มันก็เลยเหมือนกับเออ
อ๋อเออเออก็คือเพิ่มโอกาสคือประมาณว่ามาสายเนี้ยคือมีมีโอกาสสูง
อืม
อืม
ใช่ใช่ใช่เลยก็เลยบอกว่าเป็นช่องทางยอดฮิตอ่า
อ๋อมีหน้าล่ะมีคนมีคนมาสายนี้เยอะจริงๆค่ะอืมอืม
อ่าใช่ค่ะ มีอีกสองอันสองตัว
อืม
เอาตัวแรกก่อนคือ no no program specify มันคือพูดง่ายๆคือดึงหมดเลย
อืม ฮะ
ดึงทุกคนที่อยู่ข้างใน pool ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็แล้วแต่ คือ
โอ้
สมมุติแพรมาเป็น ซี อี ซี
อืม
นนมาเป็น เอฟ เอส ดับเบิลยู อย่างเงี้ยเขาจะเอาคะแนนทุกคนมาไม่สนว่าอยู่โปรแกรมไหนอ่า
โอเค เวลาสมัครเนี่ยเราต้อง specify ไหมคะว่าเรามาสมัครสายไหนเราต้อง specify ใช่ไหม
คือเขาจะมีเหมือน quiz คิว แอนด์ เอ ว่าแบบอย่างเช่นแบบ you มีประสบการณ์ที่แคนาดาไหมอะไรเงี้ย ถ้าเกิดมีปุ๊บก็จะโดนโยนไปอยู่
อืม
ซี อี ซีทันที
อ๋อคือเราเลือกไม่ได้เหรอว่าเราอยากสมัครสายไหน
จริงๆ เลือกได้แต่เขาจะเลือกสายที่ดีที่สุดให้เรา
อ๋อโอเคก็ make sense ก็ make sense อ๋อโอเคค่ะ
<laughs> เออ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 
ก็คือเราไม่ต้องกังวลว่าต้องเลือกว่าไปสายไหนแต่คือคือเขาจะช่วยเลือกสายให้แล้วก็คือ
ใช่ ใช
I know specified
่ อ่า no program specified
no program specified
ใช่ก็คือพูดง่ายๆคือเอาทุกคนที่อยู่ในพูลเนี้ยเอามารวมกันแล้วก็ไม่สนว่าเป็นโปรแกรมไหนแล้วก็มาดูวัดคะแนนอย่างเดียวเลย
อืม อืม อืมอืม อ๋อโอเคก็คือถ้าเราประมาณว่าเราไม่ถึงเกณฑ์ในสายที่เราสมัครไปเรายังมีโอกาสไปที่
อืม
no program specified ได้
ถูกต้องถูกต้อง
โอเค
ถูกต้อง
อ่ะสุดท้าย
อ่าสุดท้ายก็คือทางที่อาจจะเหมาะกับคนที่สูงอายุหน่อย เพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าคะแนนอายุมีผลมาก
อืม
คือทุกๆหนึ่งปีที่เราแก่ขึ้นหลังสามสิบเนี่ยนะ อันนี้ไปเช็คอีกทีนะคะว่าตรงหรือเปล่า แต่ว่าคิดว่าหนึ่งปีที่โตขึ้นมา มันจะไปลดคะแนนไปห้าคะแนน
อันนี้เอาไปไปลองกดในเครื่องคิดเลขเอา
เออไปโดนกดเครื่องคิดเลขเอาแต่ว่าพูดง่ายๆคือถ้าเริ่มเกินสามสิบเนี่ยมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆใช
<chuckles> โอ้ โอเคโอเคแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะแบบหมดโอกาสเพราะว่ามันยังมีคะแนนส่วนอื่นมาดึงเราขึ้นอีกเพราะว่าถึงอายุเรามากขึ้นก็แปลว่าประสบการณ์การทำงานเรามากขึ้นแล้วตรงนี้มันก็อาจจะเพิ่มคะแนนเรา
่ ถูกต้องถูกต้อง ใช่ใช่ใช่ก็เป็นไปได้แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยพอถ้าเกิดสูงอายุมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะแบบไอ้คะแนนตรงเนี้ยมันจะถูกลดลงไปเยอะมากแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้สู้เด็กๆไม่ได้
ค่ะ อืม อืมโอเค อืมอืมอืม
อะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยก็มีอีกโปรแกรมหนึ่งคือ พี เอ็น พี พี เอ็น พี เนี่ยคือ Provincial Nominee Program
อื
อืมโปรแกรม
มมันต้องขึ้นอยู่กับแต่ละจังหวัดของแคนาดาแน่เลย
ถูกต้อง
โอเค
ก็พูดง่ายๆคือ ไอ อี อี เนี่ยมันเป็นการที่เอ่อเป็นช่องทางของรัฐละกันของรัฐกลาง
ของของ federal
อ่า Federal ใช่ของรัฐกลางเขาเป็นคนเลือกขึ้นมา
อืม อืม
แต่ว่า พี เอ็น พี เนี่ยคือเขาให้สิทธิ์แต่ละ
แต่ละจังหวัดเลือกเองอ๋อโอเค
จังหวัด ใช่ว่าจังหวัดยูอยากได้ใครอะไรอย่างเงี้ยยูก็ตั้งขึ้นมาเองได้ว่าแบบอยากได้คนแบบนี้อาชีพนี้
อื ม อ
จะเน้นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยพัฒนาในเรื่องเมืองในเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยต้องการคน skill แบบนี้อะไรเงี้ย
ืม อืม อ๋อคือให้สิทธิ์เลือกเอาเองโอเคโอเค
เขาเลือกได้ใช่ พอเขาเลือกได้ปุ๊บใช่ไหมมันก็จะมี criteria หรือว่าเงื่อนไขที่มันเอ่อบางทีมันก็เอื้อต่อคนที่เรียกว่าไงหลายแบบที่มันหลากหลายมากกว่าอย่างเช่นอย่างเช่น
อืมอืมอืม
ในบางจังหวัดเนี่ยก็คือไม่สนเรื่องอายุเลย
อืม
อย่างเช่นของออนทาริโออ่ะถ้าเกิดเอ่อเป็นโปรแกรมของออนทาริโอก็ไม่ไม่สนอายุเหมือนกัน
อ้าวเหรอคะโอ้โอ้โอ้
อืมอืมอืมก็คืออายุไม่มีผลต่อคะแนน
โอ้
ทำนองนั้นเขาไม่ไปคิดแล้วเขาแต่เขาก็จะคิดเรื่องอื่นแทนอะไร
ว้าว เช่น
อย่างเช่นอาศัยอยู่ที่เมืองไหนถ้าเป็นเมืองใหญ่โตรอนโตฮิตอย่างเงี้ยเขาก็จะให้คะแนนน้อยจริงๆไม่ให้คะแนนเลย
อ๋อ โอเค ว้าวก็คือไม่ไม่ไม่รณรงค์ให้คนย้ายเข้ามาอยู่โตรอนโตเพราะปัจจุบันคนก็เยอะพอแล้วอะไรอย่างนี้
อืม ใช่ คนเยอะเกินไป <laughs> ให้ขยาย
ก็คืออาจจะให้คะแนนเยอะสำหรับคนไปอยู่ไกลๆจากตัวเมืองใหญ่ๆ
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้องหรือว่าแบบอย่างบางเมืองเนี่ยก็คือเขาก็โปรให้คนมาเรียนเมืองเขาถ้าเกิดเรียนจบปุ๊บเอ่อหางานได้ปุ๊บก็ได้
โอเค อืม
พี อาร์ เลยอะไรอย่างเงี้ยอืมใช่
อย่างนั้นเลย ว้าวโอเคค่ะ
ใช่ ใช่เขาก็มีแต่ก็แต่ละเมืองก็จะมี strategy ในการแย่งแย่งคน
อืมมีกฎ ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือมีข้อมูลในเว็บรัฐบาลเหมือนกันให้ดูว่าแต่ละจังหวัดมีต้องการคนประเภทไหน
<laughs> ใช่ ถูกต้องถูกต้องเราก็เอ่อวิธีการเราก็
ว้า ว
search ชื่อจังหวัดเราก็ search คำว่า พี เอ็น พี
อืมค่ะ
มันก็จะขึ้นมาบอกเลยว่าเออจังหวัดนี้มี พี เอ็น พี แบบไหนบ้างเราก็ต้องเข้าไปดูเองว่าว่าเออสายที่เราอยากจะไปมันตรงไหมอะไรเงี้ยอืม
อื มโอเคเข้าใจแล้วอ่ะนี่ก็คือเป็นสาย พี อาร์ แต่ละสายที่เราทำ research มาจากข้อมูลรัฐบาลคืออันนี้ข้อมูลที่เรา
ใช่ค่ะ
search ในเน็ตเอาเองจากเว็บรัฐบาลโดยตรงแล้วก็เป็นใช่แล้วก็เป็นเอ่อเครื่องคิดทั้งเครื่องคิดเลขทั้งข้อมูลเนี่ยก็คือจากเว็บรัฐบาลเลย
ใช่ทุกคนก็ search ได้
ถามส่วนตัวแล้วกันพี่จีนสมัครสายไหนอะ
อ่า
อยากรู้มากเลยว่าพี่จีนสมัครมายังไงแล้วแบบแค่ปีครึ่งเองอะได้ได้บัตร พี อาร์ มาเลยอะ
เดี๋ยวลองเล่าไปเรื่อยๆนะคะว่าแบบเส้นทางเป็นยังไงแต่ว่าก็
อืมเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับแล้วแต่แต่ละคนว่ามันเหมาะกับสายไหนไม่ใช่ทุกคนที่จะแบบมาเหมาะกับสายเดียวกับพี่จีน
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็อย่างที่ว่าคือแต่ละคนอ่ะ
อืม
background ก็ไม่เหมือนกัน
อืมเพราะฉะนั้นต้องรู้ background พี่จีนก่อน
อ่าใช่โอเค background นะคะก็คือจีนเนี่ยมากับคู่สมรสเอ่อมีแฟนมาด้วยก็คือมากับใช่มากันสองคนนะคะไม่มีลูก
โอเคค่ะ พี่นนท์นั่นแหละ <laughs> อ่ะ
อ่ามีแมวสองตัวแต่ไม่เกี่ยวอะไรใดๆ
มีแมวสองตัวเป็นภาระสองตัว
<laughs> แล้วทีนี้เอ่อ background ก็คือจบปโท
<laughs> ค่ะ
ค่ะคะแนนภาษาอังกฤษก็เรียกว่าไม่ไม่น่าเกลียดอ่าคะแนนไอ
<giggles>
เอล เจ็ดจุดห้าแล้วก็ ภาษาฝรั่งเศสไม่ได้เลยไม่มี
<chuckles> ไม่มีเลย non existent
<laughs> ไม่มีเลยเรื่องประสบการณ์การทำงานของแคนาดาก็ไม่มีหรอกแต่ว่าถ้าเกิดเป็นสายที่ทำงานอยู่แล้วเนี่ยสาย
อืม อืม
ยู เอ็กซ์ เนี่ยก็มีประสบการณ์มากกว่าห้าปี
อืมโอเค
เขารู้เหมือนจะให้ max อยู่แค่ห้าปี
ประสบการณ์การทำงานเป็น ยู เอ็กซ์ designer จากที่ไทยห้าปี
ใช่จากที่ไทยห้าปีไทยล้วนเลย
โอเค
อ่ะประมาณนี้ทีนี้เส้นทางของเราเนี่ยตอนแรกเนี่ยเราเริ่มจากที่ว่าก็คิดแบบเร็วๆก็คือ <laughs> อยากได้งานอยากอยากอยากมีงานทำอยู่ที่นี่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือหือ
ทีเนี้ยก็ประจวบเหมาะกับที่ว่าแฟนเนี่ยอยากเรียนอยู่พอดี
อ่า
อ่า อยากเรียนสายของเขาทีเนี้ยก็เลยแบบว่าโอเคงั้นเราแบ่งกัน
อืม
<laughs> แบ่งงานกัน
อืมอืมอืม
คือมาเป็นคู่เนี่ยจะมีข้อดีตรงนี้
อืมคือ
ก็คือเราแบ่งกันทำได้ไงแบบคนนึง
อืม คนหนึงเรียนคนหนึงทำงาน
คนนึงอ่าคนนึงเรียนคนนึงทำงานอะไรเงี้ยทีเนี้ยก็แฟนก็สมัครเรียน
อืม
ทีเนี้ยพอสมัครเรียนได้ปุ๊บได้วีซ่านักเรียนมาเราจะได้วีซ่าติดตามทำงานมาด้วยเลย
โอ้คือถ้ามาเป็นคู่สมรสกันคนหนึ่งมาเรียนอีกคนหนึ่งจะได้เป็น
อ่า
Open Work Permit
ถูกต้องถูกต้อง
ก็คือทำงานมาทำงานได้
ทำงานได้ใช่
อันนี้คือกฎปัจจุบันซึ่งรัฐบาลจะเปลี่ยนไปเรื่อย
ใช่แล้ว ทีนี้พอเรามีเอ่อวีซ่าทำงานปุ๊บก็เลยแบบเริ่มหางาน
ๆอืม
อ่าของที่นี่ดูก
อืม็หาตั้งแต่อยู่ที่เมืองไทย
สุดท้ายแล้วใช่ตั้งแต่อยู่ที่ไทยเลยแต่ว่าตอนนี้คือเรามีวีซ่าทำงานแล้วนะอืม
เริ่มหาที่เมืองไทย อืมอืม
มันก็เลยจะทำให้เวลาที่เราสมัครงานอ่ะเอ่อนายจ้างเขารับเราเอ่อง่ายขึ้น
เพราะว่านายจ้างไม่ต้องสปอนเซอร์
ถูกต้องการสปอนเซอร์มันแพงมาก
อืม อืมคือบริษัทต้องจ่าย
อืม ถูกต้องแล้วมันเหมือนเป็นความเสี่ยงของเขาไงว่าแบบ ต้องจ่ายเงินเยอะขนาดนี้ทั้งๆที่รับใครมาก็ไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยเออไม่รู้จะดีหรือไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม ซึ่งถ้าเทียบกับการที่เรามี
ถ้าเกิดเขาอืม
work permit เนี่ยเราก็จะไม่ค่อยต่างอะไรกับ
คนที่นี่
การใช่กับการรับสมัคร Canadian หรือคนที่มี
ใช่
พี อาร์เพราะว่า
ความเสี่ยงน้อย
เพราะว่ายังไงบริษัทไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องสปอนเซอร์
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
อ่า โอเคพี่จีนก็เลยเริ่มหางานตั้งแต่เมืองไทยแล้วก็ได้ที่สัมภาษณ์ที่นี่
ใช่ ก็ได้มาเอ่อสุดท้ายคือได้งานมาสี่ที่ที่ได้รับ offer ใช่
ได้ offer มาสี่ที่ ว้าว
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยเอ่ออยากจะบอกนิดนึงก็คือมีสปอนเซอร์ด้วยเขา
ฮะ
อ่าหมายถึงเขาเสนอมาว่า you อยากได้ไหม
โว้คือเขาจะสปอนเซอร์เราด้วย
สปอนเซอร์ ถูกต้องถูกต้อง
ว้า วอ่าอ่า
อ่าเป็นเอ่ออันนี้ไม่ได้อยู่ในเมืองปัจจุบันแต่ว่าอยู่อยู่ต่างเมืองแต่ว่าเขาก็
อืม อืม
นั่นแหละเขาก็ใช่จังหวัดอื่นแต่เขาก็ถามมาตอนท้ายๆแล้วแหละว่าเออสนใจอยากได้สปอนเซอร์ไหมแต่เผอิญว่าเราไม่ได้ต้องการแล้ว
จังหวัดอื่น อืม อืม เราไม่ต้องการเราไม่เป็นไรไม่ต้องการสปอนเซอร์โอเค
<laughs> มีแล้วอะไรอย่างนี้อ่าอ่าแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือไป work กับบริษัทของที่ปัจจุบันทำงานอยู่อ่า
นั่น มันเป็นข้อดีของการที่เราทำบริษัทที่เป็นบริษัท global ที่ไทย
ถูกต้องถูกต้อง
ใช่ไหมคะเพราะมันก็จะแบบมีสาขาที่ประเทศอื่น
อ่าแล้วก็ไป
อืม
work กันสำเร็จก็เลยแบบได้มาย้ายแบบย้ายประเทศแทน
อ๋อก็เลยเป็นเหมือนกับ internal transfer
อ่า ย้ายสาขา ใช่ใช่ใช่
ว้าวก็ดีนะคะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเราได้รู้ culture ของบริษัทที่เราทำแล้วอย่างน้อยเรารู้ว่าเรารับได้กับ culture แบบนี้การทำงานแบบนี้
ต้อง ใช่พอแบบเรื่องงานเรื่องเรียนอ่าครบแล้วเนาะก็คือได้ทั้งที่คนหนึงได้ที่เรียนอีกคนหนึงได้ที่ทำงาน
อืม อืม
ก็บินมา
อืม
บินมาปุ๊บ
กับแมวสองตัว
ใช่กับแมวสองตัวก็ย้ายมา <laughs> อ่า พอย้ายมาปุ๊บเนี่ยก็ทำงานอย่างขยันขันแข็ง <laughs> ไปสักประมาณสี่เดือนโปรแกรม พี เอ็น พี ของรัฐออนทาริโอคือตอนนี้อยู่ที่โตรอนโต
อืม
ซึ่งอยู่รัฐออนเอ่อจังหวัดออนทาริโออ่าจังหวัดออนทาริโอ
จังหวัดออนทาริโอ
เอ่อมันก็มีโปรแกรม พี เอ็น พี ของเขาเปิดขึ้นมาพอดี
อืม
มันชื่อ โอ ไอ เอ็น พี
อืม
โอ ไอ เอ็น พี เนี่ยก็จะมีหลายสาขาเหมือนกันแต่ว่าสาขาที่เพิ่งเปิดเนี่ยชื่อว่า Job Offer
อืม
อ่าอ่าคือพูดง่ายๆ เขารับคนที่มี job offer แล้วทำงานอยู่ที่นี่
อื
หรือเรียนจบมาจากที่นี่
ม อืม
อ่าเหมือนถึงละเรียนจบปุ๊บแต่เราก็ได้งานอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็คือได้ได้ job
อืม offer
ใช่มี job offer เป็นหลัก
อืม
อืม
ก็สมัครได้เลย
แล้วก็ใช่แล้วก็เอ้ยมันเข้ากับเราแล้วอีกอย่างหนึ่งคือสายนี้ไม่ไม่นับอายุด้วยก็ลองสมัครไปแบบไม่ซีเรียสอะไรมากก็ได้
ฮะ อ่า อืม โอ้ได้เลยคะแนนคะแนนเราอยู่ที่เท่าไหร่อะตอนนี้สมัคร
<laughs> ขั้นตอน คะแนนตัวนี้เขาจะไม่ได้ใช้ ซี อาร์ เอส เหมือนกัน
อ๋อมันนี้ไม่ได้ใช้ ซี อาร์ เอส
ใช่แต่ว่าอันนี้มันเป็นโปรแกรมของที่ทางจังหวัดเขาเลือกเอง พี เอ็น พี เนี่ยมันมีอยู่สองแบบ
อืม
แบบแรกเนี่ยคือเป็นแบบที่เข้ากับ Federal หมายถึงว่าเขาจะเลือกคนมาระดับหนึ่ง เสร็จแล้วเขาจะส่งไปที่ Federal ว่าอ่ะ you ไปใช้ช่องทางนี้คือเป็นช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ในการสมัครอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืม
you จะได้คะแนนเพิ่มขึ้นหกร้อยคะแนน
หืม
ซึ่งอ่า
หืม
ซึ่งพอเข้าไปในระบบแล้วเนี่ยเพิ่มหกร้อยคะแนนคือพูดง่ายๆคือไม่ว่าจะ draw อะไรก็ตามมันก็ได้แหละ
เออมันก็ได้หมดแล้วแหละดูดูจากก่อนหน้านี้มันสี่ร้อยกว่าๆก็ได้อันนี้หกร้อยยังไงก็ได้
ถูกต้องอันนี้คือเพิ่มหกร้อยก็คืออย่างที่บอกรอบถัดไปไม่ว่าจะ
ค่ะ
draw อะไรอยู่ได้แน่นอน
อ๋อ
อืม ประมาณนี้
มันเหมือน cheat sheet อะไรไม่รู้เลยมันมี cheat code อะไรสักอย่าง <laughs> สูตรโกงค่ะ
<laughs> ใช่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  อันนี้เหมือนแบบเป็นเป็นช่องทาง Federal ของ พี เอ็น พี เอง
อ่าฮะ
แต่อีกอันนึงเนี่ยคือ พี เอ็น พี ที่เป็น local Local ก็คือเขาตั้งขึ้นมาเองเป็นเกณฑ์ของแต่ละจังหวัด คือจะคิดคะแนนยังไงอะไรพวกนั้นน่ะคือแล้วแต่เขาเลย
อืม อืมอืมอืม
เออ แล้วแต่เขาเลยว่าเขาอยากได้คนนั้น แบบไหนยังไง
อืม อืม
จังหวัดแต่ละจังหวัดไม่เหมือนกันเลย
อืม
ต้องไปดู ทีเนี้ยโปรแกรม โอ ไอ เอ็น พี Job Offer ที่พี่เข้าเนี่ย
อืม
มันเป็นแบบที่บอกว่ามันเป็น local คะแนนรู้สึกมันเต็มร้อยอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
แทนที่ของ Express Entry มันจะแบบเต็มพันสองแต่อันนี้แบบเต็มแค่ร้อยเดียว ถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดพลาดเขาก็จะให้ตัวเอ่อ nominee certificate มา
อืม
อ่าก็คือเหมือนกับยอมรับว่าคนเอ่อเหมือนกับ approve ว่าคนคนนี้เป็น nominee แล้วเรียบร้อย
อืม
ของจังหวัดอ่า
โอเค
ทีเนี้ยพอเป็น nominee ของจังหวัดแล้ว แล้วไงต่อ ถ้าเกิดสมมุติเป็น พี เอ็น เออถ้าเกิดเป็น พี เอ็น พี สาย Express Entry ใช่ปะ
อืม
เราก็จะต้องไปสมัคร Express Entry อีกที แต่ว่าณตอนนี้พอเราไปสร้างเอ่อ profile ถ้าเราไปอัปเดต profile ปุ๊บอะเราก็จะได้คะแนน boost ไปเลยหกร้อย
ยังไงก็ได้อะสิยังไงยังไงยังไงก็ได้เออเออ
<laughs> ถูกต้องก็รอเราสวยๆอ่า
เออเออรอดแล้วง่ายๆชิลๆก็ก็คือทำอย่างนี้พี่จินทำอย่างนี้
ไม่ไม่ไม่ของเราไปสาย
อ๋อไม่ใช่
local สาย local เนี่ย
อ๋อ
ข้อดีคือเราไม่ต้องไปเข้า Express Entry ใหม่ แต่ว่าเราเข้าช่องทาง
อืม
พี อาร์ portal เลยก็คือสมัคร พี อาร์ ไปเลย
โอ้
อ่า สมัคร พี อาร์ ไปเลย แล้วก็เข้าทำตามสมัคร พี อาร์ ปกติ ข้อเสียของสายนี้เอ้ของเส้นทาง พี อาร์ เนี้ยก็คือมันนานอย่างน้อยกว่าจะได้ พี อาร์ ประมาณ สอง ปี
โอ้นาน
อืม
อืม
แต่ข้อดีอีกอย่างก็คือเอ่อพอเราได้ nominee certificate มา พร้อมกันเลยเขาจะให้ extend work permit letter มาด้วย
โอ้
อ่า
โอเค
ใช่ ซึ่งตรงเนี้ยเราก็เอ่อเอาไป extend ต่อ work permit ได้ ก็คืออยู่ได้ยาวๆพูดง่ายๆ
อืม
อยู่ได้จนกว่าเราจะได้พี
โอ้ จะพี
อาร์อ่า
อาร์ โอเคอะเพราะว่าพี่นนท์มาเรียนหนึ่งปีจบมาแล้วก็จะได้ work permit แค่หนึ่งปีตาม
ถูกต้อง
เอ่อโปรแกรมที่เรียน
ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นได้ตัวเนี้ยมาก็คือได้ extend เพิ่มอีกสองปีเลย
ใช่ถูกต้อง
แล้วก็คือได้ทั้งพี่นนท์แล้วก็พี่จีน
ใช่ใช่
แล้วก็คือ extend ได้เรื่อยๆหรือเปล่า
ถูกต้องถูกต้อง เพราะว่าเป้าหมายของเขาอะคือเขาให้มาตรงเนี้ยเพราะว่าเราจะได้มา
จนกว่าจะได้ พี อาร์
ใช่ เราจะได้มา พี อาร์ อยู่เมืองเขาไง <laughs>
อืมก็คือเขาจะให้เรา extend เรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ พี อาร์
ถูกต้องถูกต้องอ่ะดีขนาดนี้ใช่ไหม
ว้า ว ดีขนาดนี้อะพอเรา extend แล้วแล้ว step ต่อไป
<laughs> ทีนี้step ต่อไปก็ได้ข่าวพอดีค่ะว่า
ว่า
Federal เปิดโปรแกรม ซี อี ซี ใหม่อ่า
ซี อี ซีพี่จีนเล่าไปแล้ว Canadian Experience Class
ใช่ ใช่ ก่อนหน้านี้มันปิดมาทั้งปีเลยช่วงโควิดไม่รู้ปิดเพราะอะไร
อื
<laughs> แต่ว่า
มอ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องไปติดอ่านอัปเดตเรื่อยๆในเว็บรัฐบาลว่าเขาเปิดโปรแกรมไหนเมื่อไหร่ยังไงปกติเขาก็จะ notify ก่อนว่ากำลังจะเปิดแล้วนะอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่หรือเขาก็จะมีข่าวมาเรื่อยๆแล้วเย็บเย็บเย็บมาเรื่อยๆว่าโอ้ประมาณช่วงกลางปีนะอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
อ่าทีเนี้ยเอ่อก็เขาเปิด ซี อี ซี พอดี ทีนี้ก็เลยลองไปศึกษาดูว่าเอ้ยเรายังเข้าได้อยู่ไหม เพราะว่าอะไรที่สนใจของ
อืม
ซี อี ซี โปรแกรมเนี่ยมีข้อดีอย่างหนึ่งเลยคือ พี อาร์ ไวมากอย่างที่บอกอืม
อืมได้ไวอืม
ได้ไวกว่าสายอื่น หมดเลยทุกทุกสายเลยคือเร็วที่สุดเลยช่องทางเนี้ย
แต่เราเราก็คะคะแนนก็ตะเอ่อคะแนนเกณฑ์ก็คือต่ำกว่าแต่ว่าไม่เป็นไรเรานอมินีเราได้หกร้อยใช่ไหม
เอ่ออ๋อไม่ไม่โนมินีเราไม่ได้แบบหกร้อยไง
เอาไม่ใช่เหรอ อ้าว
เราเป็นแบบ local ไงที่บอกเป็น
อ๋อแบบ local ที่เต็มร้อย
อ่าเต็มร้อยใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราจะไม่ได้เพิ่มตรงนี้แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรที่เพิ่มขึ้นมาได้อีกอ่าทีนี้ที่บอกว่าเข้า
อ่าโอเคโอเคเข้าใจ อืม อืม
ซี อี ซี เพราะอะไรอย่างที่บอกข้อแรกคือมันไวกว่าอย่างที่บอกถ้าสายที่เรารออยู่ตรงนี้สองปีเป็นต้นขึ้นไปขึ้นไปนะสองปีขึ้นไป
ไว ถ้าถ้าไม่ไป ซี ซี ใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่ไปซี
อืม
อี ซี ต้องรอสองปีขึ้นไป
อืม
อีกเหตุผลหนึ่งละกันก็คือพอถ้าเกิดได้มาจาก
อืม
Federal ทางของ Federal เนี่ย
อืม
ก็คือเขาจะไม่บังคับให้เราจะต้องอยู่เมืองไหนตลอด
ย้ายเมืองได
อืมย้ายเมืองได้
้โอเค
อ่าสมมุติแบบด้วยงานต้องย้ายงาน <laughs> เออ
สรุปเบื่อโตรอนโตละไปเมืองอื่นดีกว่าอ๋อเผื่อเผื่อย้ายงานก็ไปเมืองอื่นได้โอเค
ใช่เผื่อต้องย้ายงานอะไรอย่างนี้เราก็สามารถย้ายได้โดยที่ไม่ต้องตะขิดตะขวงใจว่าโอ้มีบุญคุณ
<laughs>
<laughs> เรามีบุญคุณกันอยู่
โอเคค่ะ
<laughs> ประมาณนั้นสรุปก็คือสมัครได้
อ่ะ โอ
ถึงแม้ว่าจะเป็นโนมินีแล้วจะรอ
้
PR อยู่หรืออะไรก็สมัครได้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยตอบคำถามที่ว่าเราได้มาจากสาขาไหนนะคะ ก็คือตอนแรกจินได้
อืม
โอ ไอ เอ็น พี ก่อน
อืม
อ่าก็คือได้เป็นโนมินีก่อน
อืม
แต่แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ได้จากทาง ซี อีซีอยู่ดี
ซี อีซีนั่นเอง
แล้วพอสองสายเนี้ยมันได้ทั้งคู่เนี่ยมันก็วิ่งควบคู่กันแต่ว่า ซี อี ซี มันไวกว่า <laughs> สุดท้ายแล้วเราเลยได้ notification มาจากทาง ซี อี ซี
โอ้ว่าได้แล้วโอ้
ว่า ได้เป็น พีอาร์ อ่าประมาณนั้น้
เย ค่ะ
ยังมีเรื่องคะแนนอยู่ที่ยังไม่ได้บอกยังกุมความลับไว้ว่าจาก
โอ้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 
สามร้อยแปดสิบเก้า
เออเด้งขึ้นมาขนาดนั้นได้ยังไง
อ่าก็สามร้อยเจ็ดเอ่อสามร้อยแปดสิบเก้าที่เป็นคะแนนเบื้องต้นเนี่ยตอนนั้นน่ะเรายังไม่มีประสบการณ์การทำงานแคนาดา
อืม ยังไม่มี Canadian experience อ่า
ถูกต้องเพราะฉะนั้นจะเข้า Canadian Experience Class ได้ยังไงก็ยังไม่ได้อยู่ดีใช่ไหมพอเขาเปิดปุ๊บก็พอดีเราทำงานครบปีพอดี
อืม อ๋อครบหนึ่งปีพอดีที่นี่
อ่าก็เลยได้คะแนน boost ขึ้นมาพอสมควรลึกสี่ร้อยกว่าๆแต่ว่าก็ยังไม่ถึงห้าร้อยอยู่ดี
อืม
ทีเนี้ยที่ก้อนใหญ่ที่ได้มาห้าสิบคะแนนที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยมาจากคะแนนที่เขาปกติเขาเรียกว่า job offer job offer เนี่ยในทางปกติแล้วอ่ะก็คือสำหรับคนที่มีสปอนเซอร์เราจะได้บวกเพิ่มห้าสิบคะแนนแต่เราไม่มีสปอนเซอร์นี่
อื ม อืมอืมอืมใช่บริษัทไม่ได้สปอนเซอร์ให้นี่
<laughs> ใช่บริษัทไม่สปอนเซอร์นี่แล้วได้คะแนนตรงนี้มาได้ยังไง
อืม อืม อืม
ตรงนี้จะหลายๆคนจะไม่รู้
อืม
ก็คือเราถือว่าเราถูกสปอนเซอร์โดยจังหวัด
ก็นับเป็นสปอนเซอร์ได้
ถูกต้องถูกต้อง
ว้า วโอ้โหจังหวัดสปอนเซอร์เลยนะคะ <laughs> เออ
อ่าจังหวัดสปอนเซอร์ให้เขาเรียก แอล เอ็ม ไอ เอ exempt นะคะมันเป็นแบบข้อกำหนดเฉพาะสำหรับทาง
อ๋อ
Federal กับทางเมือง
โอ
อ่าทางจังหวัดประมาณนั้น
้ อือฮะ
เราก็เลยได้ห้าสิบคะแนนมาฟรีๆ
ว้าว
ประมาณนั้นแล้วก็เลยทำให้คะแนน boost ขึ้นไปถึงห้าร้ห้าร้อยยี่สิบสี่
อ๋อฮะ boost ขึ้นมาเลย อืม
แล้วก็เลยได้ draw จาก ซี อี ซี มา
แล้วก็คือแป๊บเดียวได้เลย
อืม แป๊บเดียวก็เอ่อหลังจากนั้นประมาณ สามถึงสี่ เดือนก็ได้ พี เอ็น พี เอ้ยไม่ได้ได้ PR บัตรเป็นบัตร PR มา สรุปแล้วเลยเหมือนกับ
เข้าใจแล้ว
Federal อะแย่งพี่ไปจากจังหวัดออนตาริโอ
จากจังหวัดอ๋อ
<laughs> ประมาณนั้น
โถ โอเคเข้าใจแล้วโอ้โหดีอ่ะ
ประมาณนั้นอ่า
ก็คือทั้งสมัครทั้งเป็น ซี อี ซี ไปแล้วก็สมัครตอนที่เป็นสาย provincial nominee ไป
ใช่ provincial อะก่อนแต่ว่า
provincial ออกสมัครตัว provincial ก่อนคือ provincial ไปแล้วแล้วก็ค่อยสมัคร
อืม
ซี อี ซี ตามแต่ว่าเนื่องจากซี
ถูกต้อง
อี ซี ปกติแล้วเนี่ยมันจะเร็วกว่า provincial nominee
ถูกต้องถูกต้องมันก็เลยวิ่งแซงไปเลย
ก็ก็เลยวิ่งแซงไป แต่ว่าคะแนนที่จีนได้ ซี อี ซี boost มาเนี่ยก็คือ หนึ่ง ก็คือได้มีประสบการณ์แคนาดาแล้ว หนึ่ง ปี
อืมใช
แล้ว สอ่ง ก็คือจังหวัดเป็นจังหวัดสปอนเซอร์เพราะฉะนั้นก็จะ boost คะแนนสุดยอด
ถูกต้องถูกต้องก็เลยมาได้ชะนี้ก็คือสรุปแล้วเส้นทางสุดท้ายที่ได้ก็คือ
ค่ะ อืม
ซี สี่ แล้วก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม PR ถึงได้ภายในหนึ่งปีครึ่งหนึ่งปีครึ่งนี่คือนับตั้งแต่ landing นะตั้งแต่
ตั้งแต่แบบวันแรกที่ step มาถึงโตรอนโตเลย
ใช่ตั้งแต่วันแรกที่เหยียบโตรอนโตจนกระทั่งแบบ
ค่ะ อืม
process ทั้งหมดได้ PR card มาก็คือประมาณหนึ่งปีครึ่งก็นี่แหละเส้นทางอันยาวไกล
ว้า ว แต่ว่าคุ้มค่า
ใช
คุ้มค่า
่จะคือจะบอกว่าแบบว่ามันสามารถทำได้ด้วยตัวเองจริงๆอืม
อืมก็คือศึกษาข้อมูลมาเองหมดเลย
ทั้งหมดเนี้ย ใช่คือทั้งหมดเนี้ยคือเราวางแผนกันมาแล้วนี่คือเหตุผลว่าทำไมพี่ถึงไม่ได้ขัดที่ว่าแบบแฟนเรียนมาแค่ปีเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืมโอเคเพราะมี plan มาแล้วว่าจะทำอะไรต่อ
ใช่เพราะเรามา plan ไว้อยู่แล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเรียนปีเดียวค่อนข้างเสี่ยงเพราะว่า
ใช่เพราะได้ work permit ปีเดียวเองนะ
ใช่ work permit ก็แค่ปีเดียวมันเวลามันจำกัดมากแต่ว่าถ้าเกิดเรา
อืม
plan ล่วงหน้ามาตั้งแต่ตอนที่อยู่ไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืมทำได้
มันก็สามารถทำได้
โอ้โหแล้วประหยัดเงินเยอะเลยสมัครเอง
อืม ใช่ นอกจากประหยัดเงินเยอะแล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำว่าทำไมควรทำได้ด้วยตัวเองเพราะว่ารายละเอียดของทั้งหมดที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยคืออาจจะสรุปสรุปมาให้แต่ว่า
จะสมัครเอง ค่ะ อือฮึ
เวลาที่เรากรอกจริงเวลาที่เราแบบตอบคำถามจริงๆอ่ะมันยิบย่อยมาก <laughs> ใช่มันตัวเราแล้วมันยิบย่อยมากแบบถามไปถึงญาติโกโหติกาชื่อเก่าแม่อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึอือมันตัวเราเองใช่ไหม <chuckles> เข้าใจเข้าใจก็คือเวลาถ้าเราสมัครกับคนอื่นเขาก็ต้องขอข้อมูลเราแล้วเขาก็ไปกรอกข้อมูลที่เราให้
<laughs> เออ ถูกต้อง
ซึ่งมันก็ไม่ต่างอะไรกับการที่เราเป็นคนเข้าไปกรอกเองและแถมอาจจะกรอกได้ละเอียดกว่าเพราะเรารู้เกี่ยวกั่บประวัติตัวเองมากดีที่สุด
ใช ถูกต้องใช่ๆแล้วก็มันมีความละเอียดของอย่างที่บอกพอเราทำด้วยตัวเองอะเราจะเช็คกี่รอบก็ได้ไงเพื่อให้ความมั่นใจอะแบบ
<chuckles> ใช่ๆว่าถูกแน่ๆนะเออ
เออ มันก็จะมั่นใจมากๆว่าแบบสิ่งที่เรากรอกไปอะเราไม่ได้กรอกผิดนะ
อือฮึ เออใช่ๆเพราะเรารู้ข้อมูลว่ามันควรจะเป็นอะไร
อะไรอย่างเงี้ย อา หลักๆก็เลยแบบว่าเน้นว่าแบบอยากให้ลองศึกษาลองทำด้วยตัวเองอย่างที่บอกถ้าไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนให้ลองไป
อืม อืม
keyword ดูก็ได้คำว่าอี
อืม
อี Express Entry
อืม
กับ พี เอ็น พี
อืม
Provincial Nominee Program
อืม
เริ่มจากสอง keyword นี้ก่อนเลยแล้วก็ค่อยๆไต่เข้าไปเรื่อยๆว่าเอ้ยเรา
อืม
เราดูแล้วเราเหมาะกับสายไหนมากกว่าภายในสองอันนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่ะ
อืม อืม
คืออย่างที่เล่าไปอ่ะจากประสบการณ์ส่วนตัวคือเราตอนแรกอ่ะจริงๆเราเล็ง ซี อี ซี ไว้ตั้งแต่แรกระหว่างที่เราทำงานทำงานไปปรากฏมันมีโอกาสของ
อืม
โอ ไอ เอ็น พี ขึ้นมาไงอ้าวแล้วทำไมเราไม่เอาอะไรเงี้ย
เราก็เออใช่ก็ลองไปก่อน
ก็ ใช่คือแผนนะมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดใช
เปลี่ยนไปเปลี่ยนได้เรื่อยๆ คือเราไม่ใช่ว่า
่
set plan มาตั้งแต่ที่ไทยแล้วก็แบบต้องไปอย่างนี้ตลอดแล้วก็คือเก็บข้อมูลมาเรื่อยๆว่ามันมีโปรแกรมใหม่จากรัฐบาลมาอะไรยังไงเมื่อไหร่ แล้วก็ค่อยปรับเปลี่ยนแผนเราไป
ถู ก ถูกแล้วโปรแกรมใหม่มันก็มีขึ้นมาตลอดว่าแบบมีเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยตลอด
ค่ะ อืมใช่ๆอย่างล่าสุดแพรได้ยินมาว่ามี extend เอ่อ postgraduate work permit ด้วย
ใช่อย่างอันเนี้ยเราก็ไม่รู้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่เพราะเพราะรัฐบาลเขาก็เพิ่งจะประกาศใช่ไหม
<laughs>
เอเจนต์เองเขาก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะมาเมื่อไหร่
ใช่
ก็แค่ฟังตามว่าเขาอัปเดตเมื่อไหร่ยังไง
ใช่ใช่ใช่ เพราะงั้นเราเลยบอกว่าให้เราศึกษาไว้เริ่มต้นระดับหนึ่งเสร็จแล้วพอเรามาอยู่ที่เนี่ยเราก็คอยพอตามข่าวเราก็จะเริ่มรู้แล้วไงอะอย่างตอนเนี้ย
อืม เข้าใจ เริ่มเข้าใจว่าเขามันแปลว่าอะไรอย่างเงี้ย
เอออย่างตอนเนี้ยอืม
อย่างถ้าก่อนไม่ไม่ฟังพี่จีนเล่าแพรก็ไม่รู้นะว่า Express Entry Canadian Experience มันคืออะไร
มันคืออะไร ใช่ไหม
ใช่ แต่คือ
ตัวย่อมันเยอะ
เยอะเยอะเยอะมากจริงๆเพราะว่าเข้าใจเลยอะว่าถ้าทำ research มาก่อนเราก็รู้ว่าสายไหนเหมาะกับเรามากที่สุด เราก็จะสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเราได้
ถูกต้อง เพราะว่าอย่างที่บอกไปเส้นทางของแต่ละคนนะคะมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเลยบอกว่าการทำด้วยตัวเองอ่ะมันเรื่องอย่างนี้ด้วย
ไม่เหมือนกันหรอก
เพราะว่าเรารู้ไงว่าข้อดีข้อเสียเราเป็นยังไง
อืม
limit เราไปได้แค่ไหน อย่างแบบว่าตอนที่ใช้ ซี อาร์ เอส Calculator อะค่ะ
อืม
นอกจากดูคะแนนของตัวเองในปัจจุบันแล้วอะ
อืม
เราก็ยังสามารถแบบ
เล็งไม่ได้ว่าอนาคตเราจะเพิ่มอะไรตรงไหน
อ่า มโนได้ถูกต้องมโนได้ว่าเอ้ยถ้าเกิดคะแนนเราไม่ถึงเดี๋ยวเราเพิ่มภาษาอีกนิดนึงก็มันถึงแล้วนี่หว่า
<laughs> มาดู อืม เอ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยงั้นให้งั้นเรียนไหมในระหว่างที่รออยู่อะไรเงี้ย
อใช่ อืมอืมอืมเข้าใจ
อ่าก็ไปเรียนเพิ่มภาษาเพิ่ม skill ภาษาขึ้นมาให้มันเพิ่มคะแนน่ไปเรียนภาษาฝรั่งเศสไหมเผื่อว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถวางแผนล่วงหน้าได้หมดเลย
ใช อืมโอ้โอเค
อืม
วันนี้ได้เยอะแล้วค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่จีนมากนะคะ ที่มาแชร์ประสบการณ์เส้นทางพี
โอเคค่ะ
อาร์ ของพี่จีน แต่ละคนก็ไปศึกษาเพิ่มเติมนะคะ
แล้วก็พี่นนท์
ว่าแต่ละแต่ละคนเส้นทางไหนเหมาะกับเรามากที่สุด
อ่าขอให้ทุกคนสมหวังได้
อืม
พี อาร์ กันทุกคนแล้วก็มาอยู่กันที่แคนาดานะคะ
ค่ะ <laughs> โอเค ขอบคุณนะคะ ไว้พบกันใหม่ในตอนหน้า ไว้เจอกัน บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ